โอเคครับผมอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามครับผมทุน ห้าร้อย ครับ วันนี้กับ Destiny อะไรนะ สักอย่างเออ เริ่มจากเบ็ดห้าบาทไปครับ ปั่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นปะเบ็ดสิบครับ เฮ้ย เฮ้ย เย็ดเคเร็วจัด เร็วเกินไป ไม่ได้ เอ้ย ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ โอ้โห ไม่เห็นวี่แวว ไม่เห็นวี่แววอะไรเลย ไม่เห็นวี่แววอะไรเลย เออ มาดูกันครับผมว่าจะได้กำไรหรือเปล่าเฮ้ย อืม โอ้ การจ่ายก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เออ การจ่ายก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่แย่นะทุกคนนะ เออ การจ่ายไม่แย่นะครับ อืม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ เฮ้ย สลับมาเทอร์โบครับ อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ผมรบกวนช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับ ช่วยกดให้ผมหน่อยนะ เออ เราเป็นช่องเล็กๆนะครับ <laughs> ดูคนติดตามมันแค่ร้อยกว่าเองอะโอ้โห เออ สวยงาม เยี่ยม โอเคอยู่ ยังไง เฮ้ย อืม อือหือ อื้อ อือหือ สวยครับ เออ สวยครับ มาอีก ไอเออ เออ ยังไง เอ้ย โอ้ โอ้ย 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 โอ้โห เฉียวไปเฉียวมาอยู่นั่นแหละ เฉียวไปเฉียวมาอยู่นั่นแหละพ่อคุณ เออ เฉียวไปเฉียวมาอยู่นั่นแหละ เอ้ย เออ สวย ไม่ เอ้ย ไม่ได้เว้ย เออ ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวได้ฝั่งนู้นแทน ยังไง อืม อุ้ย สวยงามครับ หมับ โอ้ย โอ้ย สวยครับ เออ เอ้ย ดอกนี้หนัก โอเค เยี่ยม เออ การจ่ายก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ การจ่ายก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะ ไม่ ถือว่าไม่เลวร้ายนะผมว่า เออ ก็ไม่ได้เลวร้ายครับ ถึงแม้ว่าจะลดลงไปบ้าง แต่ก็ตีกลับมาเหมือนเดิม เออ ต้องลองลั่นดูบ้าง เออ สวย เยี่ยม สวยงามครับ สวยงามครับ เออ สวยงามครับ เย็ดเค สวยงามครับ ดอกนี้ เออ บิ๊กวินไป โอ้โห ลั่นแล้วเข้าดีครับ กูลั่นใหญ่เลยทีเนี้ย <laughs> เออ เปลี่ยนมาเป็นเทอร์โบครับผม สวยงาม ชึบ อาชึบ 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 ฮึบ ฮึบ เอ้ย เอ้ย ยังไง เออ สวย โอ้โห การจ่าย แน่นอน แน่นอนจริงๆ แน่นอนจริงๆ ไอ้ สวยงามครับ โอ้ย เย็ดเค ดอกนี้ ขึ้นมาเป็นสามสิบ เออ สวย เออ แหม พอขยับเบ็ดแล้วดีเลย พอขยับเบ็ดแล้วจ่ายเหมือนจะดีนะ อือหือ ชมนิดชมหน่อยไม่ได้ครับ เหมือนจะดี เหมือนจะดี โอ้ย โอ้ย ยังไง โอ้ แต่ free spin ไม่มาเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย free spin ไม่มาเลยเว้ย free spin เข้ายากเหมือนกันนะวันนี้นะ เออ free spin ไม่มาเลยครับ เอาแล้ว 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 แหม free spin ไม่มาเลยเว้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โห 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 โอ้โอ้สวยเออ ได้อยู่เออยังไง free spin ไม่มาเลยชิบหายแล้วทุกคนเริ่มจะงามไส้แล้ว เริ่มจะงามไส้แล้ว เฮ้ยเอ้ยตัวเดียวมาหน่อยดี bet สามสิบ มา เอ้ยยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ครับยังได้ลุ้น เรียบร้อย โอ้ free spin เข้ายากเว้ย โอ้ยไม่อยากลด bet เลยอ่ะ ไม่อยากลด bet เลย เผื่อมันจะเข้า เอาวะวัดใจครับทุกคน แม่งเอ้ยกูว่าแล้ววัดใจชิบหายบรรลัยเลยครับ โอ้โหโอ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเหลือบาทสุดท้าย อุ้ย ไอ้เหี้ย bet สามสิบไม่เข้าเข้า bet หนึ่งบาทกูจะบ้าตายหัวจะปวดเลยครับทุกคน โอ้โหนี่คือ คือคือผมกำลังงงว่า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 ผมต้องดีใจไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยกูต้องดีใจไหมเนี่ยโอ้โหดูแม่ง โอ้ย bet ตั้ง สามสิบ bet สิบ bet สามสิบไม่เข้าครับเข้า bet หนึ่งบาท เย็ดเค อะไรครับเนี่ย อะไรอะไรครับเนี่ย เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป สนุกสนานเออเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอ็ดเค เออไอ้เหี้ยบาทสุดท้ายเหลือหนึ่งบาทสุดท้าย บ้าไปแล้ว โอ้โห เอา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 กับมันหน่อยครับไป bet สิบไป bet สิบ bet สิบเอากับมันหน่อย เอาเอ้ย เฮ้ย เอาเอาสิเอาสิเอากับมันหน่อย เย็ดเค เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เอาสิ เอาสิเอาสิ เอาสิ เอาสิเดี๋ยวรอบหน้าผมขึ้น bet สามสิบเลย เออได้เท่าไหร่ไม่รู้อะแม่งแต่เอา bet สามสิบเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหแต่แม่งไม่จ่ายเลยว่ะ โอ้ยตาย เออสวยครับทุกคน เออสวยครับเด็ดแก้ดอกนี้ โอ้โหโกงความตาย โอ้โหโกงความตายครับทุกคน อื้อหื เหลือหนึ่งบาทสุดท้ายใครจะไปเชื่อไปครับผมขึ้นเป็นสามสิบเอาสิ โอกาสกลับมาแล้วครับทุกคน โอกาสกลับมาแล้วโอ้โหดีนะผมไม่ นี่นะเขาเรียกปาฏิหาริย์ครับทุกคน แม้ความหวังจะมีเพียงลิบหลี่แต่ก็ยังมีหวังครับเออเย็ดแค่คำคมก็มา คำคมมาเฉย เอ้ย โอ้โหแบบ เฮียอะไรครับเนี่ย โอ้อย่างสุด เฮียอะไรครับเนี่ย เออนี่ถ้าเบ็ดสามสิบเข้านี่คือแบบผมแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือไม่คือแม่งไอ้เหี้ยโคตรโหด โคตรสัตว์อะ โอ้ เหลือบาทเดียวแม่งก็เฟี้ยวได้นะเออ โอ้โหอะไรครับเนี่ย เย็ดเช่ อย่างพีค มาสิเบ็ดสามสิบมาสิ มาสิตอนนี้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะ ตอนนี้ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับบอกเลย เออไม่เข้าก็ช่างแม่งเน้นเอาสะใจอย่างเดียว มาสิมาสิมาสิ มาสิ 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 มาสิมาหน่อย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 มาสิมาสิมาสิ มาสิมาเฮ้ยจะหมดแล้วนะ เฮ้ยจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะเอ้ยจะหมดแล้วเว้ย จะหมดแล้วเฮ้ย ยังได้อยู่เออสวยครับโอเคครับผมต่อชีวิต เฮ้ย จะหมดแล้วนะ เฮ้ยได้อีกไม่กี่ครั้งไม่ลดเบ็ดอ่ะกูไม่ลดเบ็ด ยังไงก็ไม่ลด ยังไงก็ไม่ลด มาสิมาสิ มาสิ มาสิ มาสิเออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮีย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย อย่างเฮียเลย โอ้โห ทุกคน จบนี้ไม่ต้องต่อแล้วครับ เออขอแบบ หนักๆเน้นๆสักทีเหอะได้ไหม อือหือดูดิ อือดูสิดูสิดูสิ เย็ดเคดอกนี้หนึ่งพันเออเอาสิโอ้โห อย่างพีค โอ้โห เฮียอย่างพีค โอ้โหเหลือหนึ่งบาทสุดท้ายครับ โอ้โกงความตาย บ้าไปแล้วทุกคน เย็ดเค โอ้สุดยอดครับปรบมือครับ ปรบมือครับทุกคน โอ้โห เหลือหนึ่งบาทสุดท้ายแม่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคนโอเคครับก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผม ขอบคุณมากที่ลุ้นไปพร้อมกันครับเอาใจช่วยไปพร้อมกันเออแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ